มาละเวยมาละวามาละเวยมาละวา Pameaw มากับลุงมีเอาสิ่งดีๆมาให้ดู อยู่ยังไทยอยู่ยังไทยในสวีเดนอยากรู้ว่าเราเป็นอยู่อย่างไรเชิญเข้ามาชมไลฟ์สไตล์แบบไทยๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ Pameaw ลุงมีสวีเดน วันนี้มาเมนูโล้งโต้ง โล้งโต้งประกอบไปด้วยไก่หรือหมูนะคะ ตามชอบค่ะ ซอสแม็กกี้หนึ่งทัพพีซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี ซอสดำหวานหนึ่งทัพพี น้ำเทียมดองสามช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เอาส่วนผสมใส่ในไก่มักเลยค่ะ แล้วก็ย่ำค่ะ ย่ำแบบนี้ยี่สิบนาทีนะคะ แล้วก็พักในตู้เย็นไว้ค่ะ สามสิบนาทีพักไว้ เอาหม้อมาตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำไปสองลิตรครึ่ง ใส่น้ำเทียมดองอีกสามช้อนโต๊ะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนมาสักนิดนึงนะคะ จากนั้นน้ำร้อนแล้วเอาไก่ใส่ไปเลยค่ะ เนื้อไก่ที่มักจากตู้เย็นเอามาใส่นะคะ ขั้นตอนนี้ต้องคอยตักฟองมันออกนะคะ เปิดไฟกลางค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาทิ้งไว้แล้วก็เปิดเป็นระยะนะคะ ดูตักฟองออกค่ะ จากนั้นปิดฝาเคี่ยวไว้จนสุกนะคะ จนเนื้อไก่เปื่อยค่ะ ถ้าใครใช้โดมูก็รอให้เปื่อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมผักกันค่ะ ที่จริงใช้ผักบุ้งนะคะ Pameaw ไม่มีทีนี้ Pameaw ใช้ถั่วงอกแทนนะคะ ตัดห้างมันกันน่าจะได้น่ากิน เสร็จแล้วพร้อมที่กินแล้วนะคะ โล้งโต้งไก่ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ให้เอาเส้นหมี่มาลวกกันเองนะคะ Pameaw ไม่ได้ทำให้เละขั้นตอนการลวกเส้นหมี่ค่ะ เมนูนี้ทำขายดีนะคะ หน้าโรงเรียนหรือตามหอพักค่ะ เพราะว่าอร่อยค่ะ เป็นของใต้นะคะ หากินยากแล้วค่ะทุกวันนี้ ลองไปทำกันเลยนะคะ ง่ายง่ายเมนูนี้โล้งโต้งไก่ค่ะ ใครติดขัดตรงไหนก็เขียนใต้คอมเมนต์นะคะ Pameaw มาตอบให้ทุกคำถามค่ะสำหรับวันนี้ Pameaw ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไปทำคลิปใหม่มาให้ได้แลกันแล้วค่ะ Pameaw ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามและรับชม Pameaw นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ